สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอัปเดตความสำเร็จของ Lisa BLACKPINK ตลอดปี 2021 จากสื่อ The Standard Pop ที่ได้รวบรวมมาแชร์ให้ชม ตอกย้ำความปังส่งท้ายปีเก่า ด้วยความสำเร็จในรอบ 12 เดือนที่ผ่านมา โดยลิซ่าลาลิสามโนบาล หนึ่งในสมาชิก BLACKPINK คนนี้ได้ก้าวไกลไปบนเวทีโลก แบบที่เราไม่เคยเห็นคนสัญชาติไทยคนไหนเคยทำได้มาก่อน ไม่ว่าจะเป็นวงการไหนก็ตาม การันตีด้วยความ Impact กลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลแบบฉุดไม่อยู่ ทั้งกับผลงานเพลงเดี่ยว หรือกับการได้เป็น Global Brand Ambassador ของแบรนด์ชั้นนำมากมาย ที่เธอเป็นตัวแปรสำคัญ ทั้งเชิงการตลาดและการช่วยสร้างเม็ดเงินมหาศาล ซึ่งจากความสำเร็จดังกล่าว แอดจึงได้นำ 8 ความสำเร็จของ Lisa BLACKPINK ตลอดปี 2021 มาแชร์ให้ชม มีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดูกันเลย 1. ลิซ่าเป็นศิลปินหญิงเดี่ยว K-pop ที่มียอดจองพรีออเดอร์สูงสุดตลอดกาลด้วยยอดอัลบั้ม 700,000 ก๊อปปี้ทั่วโลกภายใน 4 วันเท่านั้นจากอัลบั้ม LALISA 2. ลิซ่าเป็นศิลปินหญิงเดี่ยว K-pop คนแรกที่มีเพลงขึ้นชาร์ต Billboard Hot 100 มากกว่า 1 เพลง นั่นคือเพลง LALISA และเพลง Money 3. ลิซ่าสร้างสถิติใหม่บน YouTube ด้วยการเป็นศิลปินเดี่ยวที่มียอดวิวมากที่สุดใน 24 ชั่วโมงแรก หลังปล่อย MV ด้วยยอดวิวกว่า 73.6 ล้านวิว 4. ลิซ่าเรียกเสียงฮือฮากลายเป็นที่พูดถึงในวงการแฟชั่นเป็นอย่างมาก ด้วยการเดินแบบครั้งแรกให้แบรนด์ Celine ในฐานะ Global Brand Ambassador และโชว์คอลเลกชัน Summer 2022 5. ลิซ่าถูกเลือกให้เป็นผู้หญิงที่น่ายกย่องมากที่สุดในโลกประจำปี 2021 ในอันดับที่ 17 6. ลิซ่าได้สร้างสรรค์ผลงานคอลเลกชันเครื่องสำอางเป็นครั้งแรกกับ MAC แบรนด์ที่เธอเป็น Global Brand Ambassador มาตั้งแต่ปี 2020 7. ลิซ่าได้ร่วมงานกับศิลปินระดับโลกอย่างโอซูน่า เมแกนตีสเตลลอน และดีเจสเน็ก 8. ลิซ่าได้ร่วมแคมเปญคอลเลกชัน Magnifica ในฐานะ Global Brand Ambassador ร่วมกับเซนดายา ลิลี่ออดิช และวิตเตอเรียเซลติ ดารานางแบบชั้นนำระดับโลก และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตความสำเร็จของ Lisa BLACKPINK ตลอดปี 2021 แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เก่งมากๆเลย เรียกได้ว่าความสามารถความพยายามของน้องคือไม่หยุดพัฒนาตัวเองจริงๆ นับวันก็ยิ่งปังไปข้างหน้า โดยส่วนตัวแอดคิดว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของความปังเท่านั้น ยังสามารถไปไกลได้กว่านี้ ก็มาคอยติดตามสนับสนุนน้องไปด้วยกัน สุดท้ายในปี 2022 นี้ทางค่าย YG Entertainment และแบรนด์ต่างๆ จะวางกลยุทธ์รูปแบบไหนที่จะทำให้ลิซ่ายังคงอยู่ในระดับแถวหน้าของวงการ และทำลายเพดานต่างๆ ได้อย่างต่อเนื่อง ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ